ก็หล่ออย่างนี้ไงฉันถึงอยากได้นี่ไงนี่นี่คือวันตอนแต่งงานเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ววันครบรอบแต่งงานคือ สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วก็วันครบรอบสมรสพระราชทานก็คือนะคะเมื่อวันที่ เอ่อเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะนี่คือนี่คืออ่ะอ่ะดูนี่อ่ะหล่อขนาดนี้มึงคิดว่ายังไงล่ะหล่อขนาดนี้จะเป็นยังไงจะรอดมือฉันไหมล่ะเออหล่อขนาดนี้ฉันจะให้รอดมือไหมล่ะไม่ให้รอดมือหรอกปะโถปะโถเอ้ยหล่อขนาดนี้จะให้รอดมือฉันไม่หรอกไม่ปล่อยหรอกปะโถเอ้ยจะให้รอดมือไปถึงไหนแล้วไม่รอดหรอก ไม่รอดเงื้อมมือฉันหรอกนี่นี่เป็นไงหล่อขนาดนี้มึงคิดว่าให้หลุดมือไปก็บ้าแล้วไม่ได้หรอกนี่หล่อขนาดนี้นี่นี่สิบเอ็ดปีที่แล้วนะจ๊ะไม่รอดมือเจ๊หรอกจ้าเนี่ยเนี่ยแล้วคุณพี่นะ คุณพี่นะอ๋อไม่มีหรอกค่ะเขาเป็นคนเขาเป็นคนนิสัยดีใช้ได้ค่ะ เขาไม่ได้เหมือนผู้ชายไทยทั่วไปค่ะ เขาไม่เหมือนผู้ชายไทยทั่วไปไม่ต้องเป็นกังวลค่ะเพราะเขาเป็นคนชอบสิ่งสะอาดค่ะเขาไม่ชอบของสกปรก ไม่ชอบความสกปรกค่ะเป็นคนผู้ชายสะอาดค่ะ เป็นผู้ดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะเปิดให้ดู ครบรอบเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูนะ ครบรอบเอ่อ ครบรอบสิบเอ็ดปีเนี่ยมึงได้ยินเสียงได้ได้ยินเสียงดูหนังไหม เขานั่งดูดูหนังอยู่ห้องนู้น เขานั่งดูหนังอยู่ห้องนู้น
หลายปีที่ผ่านมา
นั่งอยู่ นั่งดูหนังอยู่นั่งดูหนังคือฉันจะไม่กล้าเข้าไปรีวิวเขา ให้เขาเป็นมีความเป็นส่วนตัวถ้าเขาไปรีวิวเขาแบบเอกเขนกถอดเสื้ออะไรอยู่เดี๋ยวจะวุ่นวาย อันนี้คือภาพ สมรสพระราชทานดรมัลลิกาอันนี้สมเด็จพระเทพพระราชทานสมรสให้ให้เรานะคะทุกคนอันนี้คือครบรอบ ครบรอบเอ่อ สิบเอ็ดปีรีวิวอีกครั้งหนึ่งเผื่อบางคนเนี่ยกูเห็น search หากันเยอะเหลือเกิน อ่ะ นี่คือตอนครบรอบสมรสพระราชทานเออสมเด็จพระเทพตอนสมัย ท่าน ตอนสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะสิบเอ็ดปีที่แล้ว นะคะสมเด็จพระเทพที่
ดอกไม้ช่อไหนจดหมายไหน
สมเด็จพระเทพนะคะทรง ทรงพระราชทานน้ำสังให้กับเราสองคนเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะและนี่ก็สิบเอ็ดปีผ่านไปสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นล้นพ้นค่ะทุกๆวันนี้ก็ ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะเราก็จะสดับตรับ ฟังในสิ่งที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้เราไม่ว่าจะเป็นน้ำสังไม่ว่าจะเป็นนะคะ ถุงเงินถุงทองที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็หยิบเอาเหรียญที่อยู่ในถุงนะคะมาต่อยอดเป็นธุรกิจของเราปัจจุบันนี้ค่ะก็จะเป็นถุงเงินถุงทองที่พระองค์ท่านพระราชทานให้ภาพนี้พระองค์ท่านก็เป็นผู้พระก็ก็ก็พระราชทานภาพนี้ให้เรา ค่ะ
ที่ฉันนายรับผิดชอบแบบนี้เหรอ
แล้วก็ อันนี้ก็จะตอนเป็นที่
แล้วก็ล้มลง
ตอนที่เราไปเข้าเฝ้า
เมาเหรอทำไมถึงเมาขนาดนี้พี่ไม่รู้เหรอผู้ชายที่เมาจะทำให้เธอเสียน้ำตา
นะคะ ตอนไปเข้าเฝ้า อันนี้สมเด็จพระเทพ
พูดไม่รู้
นะคะทุกคน มุมด้านมุมซ้ายฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นครอบครัวของคุณนัทนะคะฝั่งซ้ายนี้เป็นครอบครัวคุณนัท อันนี้คุณแม่ค่ะ
คนที่เล่าให้ฟัง
คุณแม่ยายฉันคุณแม่นัทคุณแม่คุณนัทนะคะ
คุณบ้าเหรอ
อันนี้จะเป็นฝั่งญาติคุณนัทนะคะ
ตอนนี้ยังมาโทษฉันอีกเหรอ
อันนี้คุณแม่ของคุณนัทค่ะ
ให้ทิ้งเธอ ที่แท้ก็เป็นเธอนี่เองที่พาเธอไปจากฉัน
ไอ้สารเลว
ค่ะ ฝั่งซ้ายนี้นะคะส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นครอบครัวดอกเตอร์มัลลิกาค่ะ
อีกเหรอปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะดูสิว่า
ค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นครอบครัวดรมัลลิกา
แจ้งความ
เสื้อเขียวนี้แม่ฉันนะคะอันนี้น้องชายค่ะอันนี้คุณพ่อค่ะอันนี้คุณพ่อของฉันอันนี้คุณป้าค่ะโอเคค่ะ
สอง
ฝั่งฝั่งขวาจะเป็นครอบครัวมัลลิกา
ผู้หญิงคนนี้ยังเสียงดังเหมือนเดิม
ฝั่งขวาจะเป็นครอบครัวมัลลิกานะคะ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นครอบครัวคุณนัทนะคะ
รู้จักเธอเหรอ
โอเคค่ะอันนี้ตอนที่สมรสพระราชทานเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วนะคะทุกคน
ใช่ไหม
ผู้ช่วยโชว์
อันนี้ก็จะเป็นภาพตอนที่พระองค์ท่าน
พาเราเธอที่อื่นทีอ๋อได้ครับ
ทรง พระราชทานให้อ่ะ
ขอโทษนะครับ
ให้ดูให้ดู ให้ดูรีวิวให้ดู
ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้าไอ้โรคจิต
ให้รีวิวให้รีวิวให้ดูอันนี้เป็นภาพที่เพื่อนๆเขาทำให้
ผมไม่ทำร้ายเพื่อนพี่หรอก
คุณแม่คุณแม่นั่งข้างบนเพราะว่าเข่าไม่ดีค่ะ ท่านก็เลยให้นั่งแบบนั้น อันนี้ตอนที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชสวนีเอ่อก็เราก็ ท่านก็ถามนู่นถามนี่นิดๆหน่อยๆค่ะเป็นท่านก็ถามว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้ไม่ทำงานการเมืองแล้วหรออะไรเงี้ยตอนนั้นคือปีห้าเจ็ดอ่ะ เป็นปีที่พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกแล้ว เอ่อเราก็เลยไม่ได้ทำงานการเมืองตอนนั้นนะคะปีห้าเจ็ดอ่ะ เออ เขาเจ็บเข่าค่ะคุณแม่เขาเจ็บเข่าคุณแม่ทั้งสองเจ็บเข่าเอ่อเขาเรียกว่าเขาก็เลยให้นั่งเก้าอี้
จะแค่เสียงดังเกินไปทำให้ผมคุยดีๆไม่ได้ไปเถอะไปคุยที่อื่น
ปล่อย
ให้ดูให้ดู
คุณทำฉันเจ็บนะ
อ่ะโอเคพอสังเขป
ใส่เสื้อก่อนแล้วค่อยคุยกัน
คุณไม่ต้องมาเสแสร้งทำห่วงฉันหรอก คุณมอง
ให้ดูพอสังเขป
โรคมาตลอดใช่ไหม
วันวัน ขอร้องล่ะอย่ามองผมแบบนั้นได้ไหม
แล้วจะให้ฉันมองคุณแบบไหนซาบซึ้งในบุญ
เธอคุณนัทดูหนังอ่ะชอบเปิดเสียงดังดังชอบเปิดแบบ home theater แบบ เปิดเสียงดังมากอ่ะเปิดเหมือนแบบโรงหนังแบบเหมือนโรงหนังอ่ะเปิดเสียงดังมาก เลยต้องแยกแบบ เวลาไลฟ์สดอ่ะเราจะไปไลฟ์ก้าวเขาไม่ได้เลยแล้วเราจะไปเปลี่ยนปิดเสียงทีวีเขาก็ไม่ได้ผ่อนเสียงทีวีเขาเบาๆก็ไม่ได้ คือแบบ สุดๆอ่ะ
พอได้แล้วค่ะคุณลูกคุณเลิกยุ่งกับฉันทีได้ไหมคะฉันเป็นแค่มดตัวเล็กๆเล่นกันแบบนี้ไม่ไหวหรอกนะ
ทุกคำที่ผมพูดมันเป็นความจริง
คุณเลิกยุ่งกับฉันทีได้ไหมคะ เราสองคนอยู่กันคนละโลกเลยนะ
ผมจะเล่นแบบนี้อีกไม่ได้ทั้งชีวิตเลยติดหัวสอง
สวัสดีทุกคน
ทำไมถึงไร้เหตุผลขนาดนี้
ไร้เหตุผลก็ใช่ ผมมันทำเรื่องที่สง่างามเหมือนผู้หญิงไม่มีจริง
สง่างามเหรอ ฉันก็แค่ไม่อยากให้คุณมองว่าฉันเป็นของราคาถูกก็เท่านั้น
นี่ไม่ใช่ของถูก